ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ kowclip Channel คลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Humankind เนาะไปต่อกันเลย เราเหลือแค่ อ๋อเคอร์มา คนลดอีกแล้ว <laughs> ลดตลอดไม่เคยโตสักที อ้าวเราเก็บ อะไรนะอันนี้คืออะไรนะ ทองแดงปะโคทำไมโคมันถึงเป็นสัญลักษณ์สายไฟ ไม่อาจรู้ได้ โอเคคำถามต่อมาก็คือทำไม เขตข้าวมันเยอะจังเลย <laughs> โอเคมีการประท้วงเกิดขึ้นเอ้าประท้วงทำไมล่ะอุตส่าห์ปล่อย สงสัยสุ่มได้ไม่ดีนะครับแต่คราวก่อนผมสุ่มได้ดีไง แต่อีเวนต์คราวนี้สุ่มได้ไม่ดีซะงั้น ไม่เป็นไรประท้วงนิดๆหน่อยๆเฟืองรถนิดเดียว ประเด็นคือข้าวไม่มีแล้ว โอเคครับประชากรนี่ ลดเอาลดเอา เทคโนโลยีชัดไป อะไรดีทหารม้าที่มีปืน แล้วก็ บวก 10% ทองก็ดีนะจริงๆอยากได้ทองอยู่นะเนี่ย อันนี้สร้างเขตการค้าได้ดีขึ้นใช่ไหม แถวนี้น่าจะเป็นภาษีจากเรือ อะไรก่อนดีเนี่ย มาสร้างเรือดำน้ำก่อนไหมอุตส่าห์เป็น unit ของเราเองแท้ๆนะ โอเคอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเค turn ถัดไป
The Statue of Liberty is a towering symbol of unity and inclusion,
Statue of Liberty ได้มาแล้ว ต่อไป
and was a most generous gift.
เอา Wondrous Effect ของทรัพยากรมาก่อน เมืองนี้เราเก็บอะไรได้ไหม เก็บโคได้นะครับเก็บเลยแล้วก็ โรงงานสร้างไว้ไหน เอ๊ะเดี๋ยวสร้างหมดแล้วเหรอเมืองนี้ โอ้โหสร้างอย่างไว เอาเป็นว่าเมืองนี้ยังไงต่อดีข้าวก็ใกล้หมดนะครับ เก็บได้อีกเหรออ๋อมีตรงนี้ใช่ไหม มีอีกปะหมดแล้วนะครับ ก็ ทำอะไรต่อดี สร้างทหารออกมาไหม ทำไมสร้างไม่ได้อะ อ๋อเต็ม spawn point เต็ม โอเคงั้นเดินออกมาครับ เอาพวกนี้ให้หมดเลยเก็บตังค์ จะว่าไปแล้วผมก็อยากได้เขตการค้าอยู่นะต้องทำโซนค้าขายสักที่หนึ่งนะเนี่ยอย่างเช่นแถวนี้นะครับ แล้วเมืองนี้มีอีเวนต์อะไรเนี่ย Human Carnival การจัดแสดง Educate Science หรือว่า อันนี้แล้วกัน retaliate
You have reached the end of an ideology axis.
จัด แสดง
Of all the
ประเด็นคือเรามี influence เป็นหมื่นเลย เรา claim wonder ได้อีกไหมอ๋อ ต้องใช้เพิ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเคลมมาเพิ่มนะครับ เคลมเยอะๆ เหลืออันนี้ <laughs> เป็นของเราคนเดียวเลยนะ wonder ยุคนี้เนี่ย สุดจัดไปเลย คือคนอื่นมันยังไม่ขึ้นยุคใหม่ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไรครับ ก็แล้วเมืองซัสทำอะไรดีนะ เก็บถ่านหินแล้วก็ทำโรงงานเพิ่มก่อน แถวนี้เดี๋ยวทำโรงงานการผลิตอีกแล้ว เฟืองเยอะแล้วนะเมืองเนี้ย ได้ดาว unlock อีกแล้ว ค่า influence นี่มาเต็มอ่ะ โอเคครับ เมืองนี้ แล้วก็เมืองโรมาเราอัปเกรดทหารได้ครบยังนะครับ เมืองโรมาเราทำอะไรดีเนี่ย เฟือง800เลยเหรอ ไม่สร้างแล้ว เดี๋ยวทำเขตวิทย์แถวนี้แล้วกัน ตรงไหนวิทย์เยอะสุดเนี่ย ตรงนี้เหรอ เอาไว้แถวนี้ได้ไหม วิทย์18เนี่ย claim wonder ได้อีกแล้วนะครับ claim บิ๊กเบนมาก่อน เดี๋ยวเราสร้างเลย สร้างไว้ไหนดี ต้องมาไล่ดูแต่ละเมือง เอ้ย ตรงนี้เรายังไม่ได้เอาเข้ามาใช่ไหม 3,000 influence เมืองนี้ เมืองไหนข้าวน้อยๆบ้าง ข้าวก็โอเคกันหมดนะ แล้วทำไมถึงสร้างบิ๊กเบนไม่ได้เนี่ยต้องสร้างบนแม่น้ำใช่ไหม โอเค บนแม่น้ำก็บนแม่น้ำ เอาไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ช่วยกันสร้างให้หมด มันมีปุ่มอไหมเนี่ย โอเค ทหารก็อยู่เฉยๆไปก่อน ตรงนี้อัปเกรดครับ เยี่ยม ทหารทุกจำพวกกลายเป็นพลปืนหมดเลยนั่นแหละ เดี๋ยวจริงๆมันมี unit ยิงเมืองแล้วใช่ไหม อันไหน อันนี้ปะ Rocket Card Suppression Heavy Weapon น่าจะอันนี้นะ ทำมาสัก8คนเลย เดี๋ยวมีทั้งทหารมีทั้งปืนใหญ่นะครับ เอาไปบุกเมืองคนอื่นได้สบายๆ แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นโซนการค้าได้ปะ เมืองเคอร์มาเนี่ย เราทำโซนอุตสาหกรรมเพิ่มได้นะแถวนี้นี่ไงตรงนี้เลยที่อยากทำมาก่อนเลยเพราะว่า เราจะได้ มีเฟืองใช้งานกันเยอะๆ
Big Ben will give you a visible and official correct time. Rather important now that all the clocks of an entire empire need to agree on it.
ได้ อะไรสักอย่างมาเพิ่มได้ดาวมาเพิ่มหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้นะผมอยากได้เขตการค้ามากเลย ก็เมืองซัสเราทำอะไรดีตรงนี้เป็นวิทย์ได้ไหม แฮมเล็ตก็ทำได้ทำไมต้องเนยอีกแล้ว แฮมเล็ตก็ทำได้นะครับเดี๋ยว ตรงนี้เป็นข้าวให้หมดเลย ดีไหมไม่ต้องละข้าวเยอะละ เดี๋ยวเราทำ เขตการค้าซะหน่อยนะ แต่เมืองนี้ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการค้าเท่าไหร่เลยทำเขตวิทย์แล้วกัน ชอบที่แบบค่า stability มันเยอะมากเลยนะสำหรับแต่ละเมืองเพราะว่า ไอแต่ละเขตพิเศษที่ผมเลือกมานี่มัน <laughs> บวก stability ทั้งนั้นเลยไม่แทบไม่มีลดเลย โอเคโหลดครับ ไหนเป็นไงบ้างตอนนี้
Yes.
ผมหาเหตุผลบวกเขาได้แล้วนะ บวกเลยไหมมีเหตุผลแล้ว นะทำอย่างเดียวอัปเกรด รออัปเกรดนะครับ Claim Wonder Claim ไม่ได้แล้วหมด เอ้าทัชมาฮาลยังไม่มีคนสร้างโอ้โหตก ท็อปกะปิก็ยังไม่มีคนสร้างเอ๊ะมันยังไงวะเนี่ย เอาอันนี้มาก่อนทัชมาฮาล ผมจะได้มีทองเพิ่มนะครับ โอเคแถวนี้ทำเป็นโรงเฟืองขนาดใหญ่ได้เลยนะ ก็ อยากสร้างเข้ามาแล้วก็ให้อยู่ตรงนี้ แล้วทัชมาฮาลไปอยู่ไหนดีเนี่ย ตรงนี้ไหม ดูเมืองอื่นก่อน ตรงนี้700เฟือง900เฟือง 1,000เฟือง500เมืองนี้ก็ได้ เอาไว้ไหนก่อน เอาไว้ตรงนี้ไหมไม่ได้ทัชมาฮาลต้องสร้างตรงไหนบนแม่น้ำเหรอ โอเคตรงนี้ก็ได้ โอเคครับ2 turn สบายสบาย ตอนนี้ปัญหาของเราคือเงินนี่แหละคือเป็นปัญหามากเลยเดี๋ยวทำเขตการค้าออกมาตรงนี้แล้วกัน
The Taj Mahal is indeed a stunning mausoleum.
โอเคได้ทัชมาฮาวแล้ว ก็เดี๋ยว
If you want to be together forever, it's hard to choose a nicer place.
ท่าเรือ ทำที่ไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ได้ใช่ไหม โซนเนี่ยอยากทำเป็นเขตการค้ามากเลย แล้วก็ท่าเรือเอาไว้แถวไหนอีก ตรงนี้ก็ได้ หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมเก็บทรัพยากร แล้วก็ป่า นี่ไงค่า influence ปลูก ทำเขตอนุรักษ์ได้นะครับ ทำให้หมดเลยไป มันลด มลพิษที่เราก่อด้วยนะ โอเคเมืองนี้พอแล้วแหละ จริงเมืองนี้อยากให้สร้างทหารออกมาด้วยนะเนี่ย Pollution เป็นไงบ้าง แต่ pollution ไม่ค่อยกังวลแล้วไง เพราะว่า
You're at the end of an ideology axis? Well, there's something to be said for unswerving dedication to a cause.
เมือง นี้อยู่ไหนนะ เมืองอาคาดไม่ใช่นี่นะ คือมีแหล่งอนุรักษ์ให้ทำแล้วมันก็ดีนะ คือแบบว่ามันลด pollution ได้ด้วยนะครับ ลดมลพิษที่เราปล่อย โอเค เมืองโรมาเรา ทำกองทหารเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมส่งมา เมืองนี้ครับ ส่งมาเลย กองนี้ด้วยไหม ไม่ต้องหรอก เอาแค่หัวชาก็พอ มันเรียกหัวชาปะอันนี้คือหัวชาใช่ไหม Rocket ขาดไม่ใช่หัวชา หัวชานั่นมัน unit พิเศษของ Civilization โอเค อัปเกรด ไม่ต้องละมั้ง เดี๋ยวบวกเลย จัดไป ครับ
Tell me about yourself.
At peace แล้วทำไมถึงประกาศสงครามไม่ได้อะ คือไงอะคือประกาศไม่ได้เหรอ ทำไมอะ What งั้นผมบวกคนนี้ก่อนก็ได้นะ มองโก งั้นเดี๋ยวเอา กองนี้มาทางนี้แล้วกัน 8 คน เดี๋ยวกองนี้รวมกับกองนี้ โอเค แล้วเราก็เดินมาแถวๆนี้ เมืองนี้ไม่ต้องทำแล้ว เดี๋ยวเราทำอะไรดีเมืองนี้ อยากได้โซนการค้าเอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้มันบวก pollution นะ ผมว่าทำอุทยานก่อน น่าจะมีปะ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีก็พอละมั้ง เดี๋ยวทำเขตการค้าแล้วกัน เอาไว้ตรงนี้ครับ
If trouble comes, 5 market quarters should provide you with a number of pragmatic answers.
คือกดชิปแล้วสร้างเยอะๆได้ไหมแบบปุ๊บปุ๊บอ้าวได้นี่หว่ากดชิปค้างแล้วมัน คลิกลากได้ไหมไม่ได้แต่คลิกทีละอันได้นะ ทำไมไม่ทำแต่แรกวะกดชิป เพิ่งรู้ไง <laughs> มันต้องอย่างนี้ก็ว่ามันต้องมาคลิกทีละอันก็ไม่ใช่ไหม
A nature reserve dedicated. And not a moment too soon.
ไหนมี Terra Star Unlock อีกแล้ว ตอนนี้คือเรายังปั๊มทองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้า Influence เราเยอะจริงๆเราสามารถรวมเมืองพวกนี้เข้าด้วยกันได้นะ เนี่ยรวมบาบิโลนกับเบอร์บอนเข้าด้วยกันไหมไอ้ลูลูบัน เดี๋ยวเคลมตรงนี้ก่อนโอเค ถ้าเคลมแล้วเราก็สามารถทำเขตเพิ่มได้ใช่ไหม มีแร่ไหนให้เก็บอีกไหมนี่ โอเคสองที่แถวนี้ทำเป็นเขตเฟืองได้ แล้วเดี๋ยวโซนนี้ให้ทำเป็นเขตการค้าก็ได้ เดี๋ยวทำโรงงานอุตสาหกรรมก่อน98เลยเหรอ94เฟืองโอ้โหเยอะจังอะ96โอ้โห แต่พวกนี้มลพิษหมดเลยนะ <laughs> ทำอุทยานได้ไหมเนี่ยแถวนี้นี่ไงทำได้ตรงไหนทำได้ก็ทำไปเลยนะครับจะได้ลด pollution ลงไปในตัว ทำตรงไหนได้อีก อุทยานแห่งชาติ โอเคเมืองซัสเราทำอะไรดี อันนี้ pollution เยอะแล้วนะเก็บไว้บ้าง เก็บทองดีกว่า โอเค ทหารเราถึงไหนแล้วเดี๋ยว รอทหารมาก่อนนะครับเดี๋ยวคนนี้เอาพวกนี้อัพแล้วใช่ไหม เขาเหลืออยู่เมืองเดียวปะนี่เหลือไมเคเนเมืองเดียว เดี๋ยวผมส่งคนนี้ไปถล่มตรงนี้ก็ได้นะ โอเคแล้วคนนี้ก็มาถล่มทางนี้ เดินมา เดี๋ยวให้แก๊งนี้นะครับเป็นคนบุก กับแก๊งนี้เดินมาทางนี้โอเค รอสักพัก ค่า influence 20,000 แล้วเพิ่งเก็บได้ขนาดนี้เป็นครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห สาย influence ก็มา ยังไม่หมดนะทำให้หมดเลย โอเคเก็บน้ำมันได้แล้วด้วยเรา เก็บน้ำมันเลยครับ มีอีกเหรอน้ำมัน อ๋อตรงนี้ โอเคตรงนี้ด้วยครับน้ำมันเยอะมาก อย่าลืมเก็บเพชร โอเคครับเดินมาอากาศเราเป็นไงบ้างโครงการไปถึงไหนแล้ว เอ๊ะผมสร้างตรงนี้ได้อีกเหรอผมสร้างตรงนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันสร้างได้หลายอันจังนะ จริงอยากสร้างไว้ตรงนี้ เปิดโซนใหม่ก็ได้มั้ง เอาไว้ตรงนี้ก็ได้นะBright Light Big City เราทำอะไรดี Over Productive Plaza หรือว่า เอา Red Light District แล้วกันทองเราน้อยนะครับ มีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วดีทีก่อน <laughs> ไม่เป็นไร ทหารเราขึ้นมายังใช่ไหม เราไปยึดทางโน้นไม่ได้ฮะ เดินมาสมทบกันแล้วกันนะเมืองอากาศเป็นไงบ้าง อุทยานอย่าลืมสร้าง มันลดมลพิษให้เราได้นะครับ แล้วก็ เรือประมงดี อันนี้ไม่บวกมลพิษอันนี้ก็ไม่บวกนะทำไปก่อน โอ้โหไม่ได้ทำพวกนี้เลยเหรอ แล้วเราก็ ทำไมสร้างแถวนี้ไม่ได้เนี่ยอ๋อมันอยู่ในโซนเมืองนี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้น มันเป็นโซนๆนะครับ ทำตรงไหนดีล่ะ ทำตรงนั้นไปก็ได้ไปขี้เกียจคิดละ โอเคทำ Common Quarter เพิ่ม แถวนี้นะครับ77 70จัดไป ทำอะไรเพิ่มดีนะ อยากได้โซนเขตการค้าเหมือนกันนะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ กดชิปค้างไว้แล้วก็ลงปั๊บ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  ตามนั้น อ้าว Wonder Claim ได้แล้วใช่ไหม ท็อปกะปิ โอเคจัดไปครับ บวก 5% เฟือง แล้วก็ เมืองนี้สร้างท็อปกะปิไปก็ได้ เอาไว้ตรงไหนดีท็อปกะปิ ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวบวกได้เลย
I'm listening.
Declare war มาเลยครับ โอเคแล้วเราก็พังตรงนี้ทิ้ง แล้วผมบวกคนนี้ได้ไหมไหนๆเราก็ สงครามกันแล้วใช่ปะเยี่ยม จัดไปเลย บวกเลยได้ไหม ได้นะครับลุย Manual Battle โอเค ทหารเรา ถอยให้มันออกมานอกกำแพงได้ไหม ไม่รู้จะให้มันอยู่ในกำแพงทำไมให้มันออกมาดีกว่า เพราะว่าทหารมันมีแต่น่าจะมีแต่คนป้องกันเมืองปะอ๋อมันมี crossbow อยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยว เราเดินไปยิงมันทางโน้นกัน ทหารม้าเราก็มีนะ สบายครับ ส่งตัวเองมาตายอีก เต็มที่กับชีวิตมาก ตาเรายัง เคลื่อนที่มาไม่ครบอีกเหรอ ไปครับทหารม้าอุ้ย พลปืนเรายิงใครได้บ้าง ตรงนี้เดี๋ยวผมให้มา จัดการตรงนี้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวพลปืนขึ้นเอ้ยยิงได้เลยยิงเลยโอเคปั้ง คนนี้ยิงไม่ได้เพราะว่าโดนบังใช่ไหม ยิงได้แล้วครับเดี๋ยวคนนี้เข้าไปได้ไหมไม่ได้ โอเคไม่เป็นไร เคลียร์เลย เยี่ยม จบ turn มันเหลือกี่ตัว โอ้เยอะอยู่นะเนี่ย crossbow 2คนนะครับเอ้ย crossbow คนหนึ่ง นอกนั้นเป็นทหารระยะใกล้ แต่ก็เยอะอยู่นะทหารจากข้างหลังมันเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับลุยก่อนทหารเรายศ2ดาวแล้วเดี๋ยวให้คนนี้ถอยมาข้างหลังเดี๋ยว พลปืนเรายิงได้ไหม ไม่มี line of sight ทำไม ตรงนี้ยิงใครไม่ได้เลย อ๋อต้องเดินไปข้างบนใช่ไหมได้เดี๋ยวคนนี้เดินไปข้างบนครับ จะยิงใครก็ได้ละ โอเคจบ turn โอ้ตายนะเนี่ย ตายจริง ยิงมาเลยครับจากข้างบนนี่แหละ เราเข้าไปตีมันได้ไหมไม่ได้งั้นอยู่เฉยๆครับ โอเค ได้ดาวทหารมาแล้วเยี่ยม ก็ไม่มีอะไรก็ไปต่อ จริงเราส่งทหารมาเพิ่มดีไหมเนี่ย อ้าวชนะแล้วนะครับ <laughs> ชนะแล้ว แล้วไงต่อถ้าเราชนะแล้วอย่างเงี้ ย
How do you do? Whoever.
ต้องรอ war support มันลดใช่ไหม คือผมสู้กับคนอื่นอีกได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเดินเข้าเมืองนะครับ แล้วก็ กองนี้ยังไม่ได้สู้กับใครเลย เดี๋ยวเราเดินมา ถ้าเราตีทางนี้เป็นไงพื้นที่เราจะน้อยนะครับถ้าเราเดินมาทางนี้พื้นที่จะเยอะขึ้นหรือเปล่า ก็ถ้างั้นเดี๋ยวให้ กองนี้เดินมาทางนี้ก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เพื่อตี เซาเลย แมนนวลนี่แหละไป เป็น deployment ครับ จัดการมันก่อนโอเคเดินมาทางนี้แล้วยิง ยิงไม่ได้นะเดินแล้วยิงไม่ได้นี่แหละ เซ็งเลยโอเคยิงได้ครับยิง แล้วเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้เพื่อยิงไม่ได้ โอเคงั้นพลหอกเข้าไปข้างใน อ้อมมายิงจากทุกมุมเลยมา ทางนี้ด้วยโอเค เดินมาเลยครับ โอเคอย่าอยู่กันเยอะมากเดี๋ยวมันบังแนวยิงกันหมด จัดไปเอ้าชนะแล้วยังไม่ได้ยิงเลย <laughs> แล้วไงต่อครับ
I'm listening.
War support มันลดแต่ว่าผมไม่รู้จะไปสู้กับใครต่อเนี่ย เอ้ามันมีทหารอยู่ตรงนั้นนี่ ได้เดี๋ยวไปสู้ต่อ โอเคมี เขาเรียกว่าอะไร Conquest ใช่ไหม คือเรายึดมาได้เยอะแล้วนะครับก็บวก War Support ถ้าเราชนะการต่อสู้หรือว่าบวก War Support ถ้าเรา Imperial Empire กับ Relation คืออะไรก่อน ยังไม่รู้เลยนะตอนนี้ โอเคเทคโนโลยี วอจบแล้วครับ ให้เขาเป็น vassal เราดูซิว่า คือถ้าเขาคนนี้นะ ครับ
Topkapi has been built, rebuilt, and renamed any number of times.
ที่จับคนนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะเมืองขึ้นได้แล้วผมอยากจะ
It is a testament to stamina
ให้ คนเนี้ยมาเป็นเมืองขึ้นเราเราจะได้เมืองขึ้นสองอย่างหรือเปล่าแบบว่าได้ทั้งสองเมืองเป็นเมืองขึ้นเราเลยหรือเปล่านะครับ
and survivability.
โอเคเอาเลย vassal
I suspected.
โอเคก็เป็นเมืองขึ้นเราหมดแล้วนะแล้วไงต่อ <laughs> เราก็ชนะแล้วป่ะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ชนะแล้วเหรอ งงเลยเรา เทคโนโลยี ไม่ใช่ต้องไม่ใช้คำว่าชนะต้องใช้คำว่าจบเกม คือจบเกมแล้วใช่ไหม
If fame could be purchased on the open market with 15 market quarters,
นี่ไงจบเกมแล้ว คือ ว่า
you'd be rolling in it.
ทุกชนชาตินะครับเป็นเมืองขึ้นของผมแล้วเกมก็เลยจะจบใน turn นี้ แหม่สุดยอดไปเลยเรา อะไรมันจะอัจฉริยะได้ขนาดนี้ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่เป็นทาสอีกเป็นเมืองขึ้น โอเคครับจบเกม
How will humankind remember the empire you have created
เรียบร้อยยังสร้างเขตได้ไม่เยอะเลยนะ
and its remarkable achievements? For it is yours that has left the greatest mark on the endless story of humankind.
<laughs> คือยังไม่ไปถึง ยุคท้ายๆเลย ยึดได้ หมดแล้ว ก็ ถือว่าไปเก็บตัวมาเกมหนึ่งไปแอบเล่นมาเองเกม
You will be remembered as a leader that excelled at many things, not one.
หนึ่งนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับ
Your fame was due to the balance of your skills.
เขาบอกว่าค่า fame ของเรานี่ balance มากก็คือแบบว่าค่าผม เอาโล่มาทุกโล่
You also gained fame from the construction of a wonder.
เลย แล้วเราก็ได้ค่า
Amazing.
fame มาจากการสร้าง wonder ด้วยนะครับ
Congratulations on the success of your ambitions.
มหัศจรรย์มากยินดีด้วยจริงๆสำหรับความสำเร็จของ คุณ
One other achievement worth noting.
แหม
You became the leader of a great religion.
แล้วก็ว่าศาสนาของเราเนี่ยก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ
Congratulations and glory to you.
<laughs> รู้สึกจับเคสได้
One more testament to your perseverance.
แล้วยังไงก็ไม่รู้สิต้องเพิ่มความยากแล้วมั้ง เนี่ย
Part of your legacy was being involved in the longest war in history.
หรือว่าอย่าเพิ่งเพิ่มความยากผมว่าเพิ่มจำนวนคอมก่อนดีกว่าเพิ่มจำนวน
Congratulations.
AI นะครับ
Under your guidance, the thrilling tale of humankind has been rewritten in your own words. There may be future adventures and deeds, an even grander scope for this grand story. Regardless, you have left a great mark and answered the question,
คุณได้สร้างมาตรฐานอันยิ่งใหญ่ให้ กับ
how far will you push?
คำถามที่ว่า คุณจะผลักดันมนุษยชาติไปได้ไกลแค่ไหน โอเค humankind นะครับ <laughs> เหมือนจับเคสได้แล้วต่อไปต้องเล่นแผนที่ใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็มี AI 8 คนอะไรอย่างเงี้ย โอเค frame rate ตกคอมเริ่มกากแล้ว ไม่เริ่มอะกากนานแล้วแหละ คอมอยู่มา 3-4 ปีแล้วนะครับ ไป next โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ได้ achievement ใช่ไหม World Deeds โอ้โห โล่ทองเพียบเลยเนี่ย คือแบบว่าตอนแรกๆคือเอาทหารไปยึด City State ได้เลยนะครับ คือเขาไม่ขัดขืนไม่ต่อสู้อะไรเลย ดูดิโอ้โห ยุคนี้ก็ เพิ่มเยอะมาก ยุคไหนนะที่เราเพิ่มเยอะกว่านี้มีปะ ยุคนี้ก็เพิ่มเยอะนะ เพิ่มจาก 6,000 เป็นหมื่นอ่ะ โอเคครับ แล้วก็ Early Modern เราก็ชนะแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม หรือยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่นะครับ 14,000 แล้วก็ยุค Industrial 17,000 สุดจัด แม่สุดยอดไปเลย ยังไม่ทันเข้ายุคสุดท้ายเลยนะ เรียบร้อยครับ คนอื่นไม่ดู skip <laughs> ดูดิ โอ้โห fame พุ่งตั้งแต่ต้นๆเนี่ย ไปถึงปลายๆ โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนนะ เรา อะไรนะ military ใช่ไหม อันนี้มันคือกองทหารใช่ไหม มันต้องอะไรเมืองปะ เนี่ยยึดเมืองครับ เนี่ยยึดเมืองช่วงเนี้ยคือยึดเมืองมาเยอะมาก trade นี่ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง ไม่ค่อยได้ trade กับใครอยู่แล้ว ค่าวิทย์ก็นำเลี้ยวนะครับ ศาสนาก็ พุ่งตั้งแต่ตอนเนี้ย แล้วก็มีคนพุ่งตามขึ้นมานิดนึงนะเนี่ย ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ใช่ คือเขาเรียกว่าคนอื่นเนี่ยมานับถือศาสนาเราแล้วนะครับ ไอ้ค่าตรงนี้มันเลยพุ่งขึ้นมาเป็นศาสนาเดียวกันนะกับเรา อันนี้ก็ประชากรแล้วก็ <laughs> พุ่งเช่นเดียวกัน ค่า stability นี่ไม่ต้องดูก็ได้มั้ง ไม่รู้มีทำไม influence นี่คือนำมาตั้งแต่ต้นเกมเลยมั้งเนี่ย ซูมได้ไหม น่าจะมีฟังก์ชันซูมเข้าไปอีกจะได้เห็นกราฟตรงนี้ influence มีตกลงนิดนึงนะครับ แล้วก็โอ้ พุ่งตลอดใช้สูตรซื้อ outpost ตอนแรกๆไง คือนำหมดทุกทางอ่ะ <laughs> Industry ก็นำ food ก็นำ คือไม่ต้องดูกราฟคล้ายๆกันหมดเลยนะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว ซีรีส์ถัดไปมาเพิ่มขนาดโลกแล้วก็เพิ่มจำนวนผู้เล่นกันดีกว่านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามกันได้ Humankind ซีรีส์ถัดไป ส่วนคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ